ไปกันที่สำนักสงฆ์โนนกู่ครับได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนะครับพระครูวินัยทรชาญชัยหรือว่าหลวงปู่ยิ้มโชติปัญโยรุ่นเจริญพรครับเพื่อระดมทุนก่อสร้างสิ่งที่ขาดแคลนทั้งเรือนรับรองพระเถระและห้องน้ำครับให้กับพระภิกษุสงฆ์และญาติโยมได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ
ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์โนนกู่ที่ตั้งโบราณสถานกู่บ้านโนนกู่ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่นครับได้มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนะครับพระครูวินัยทรชาญชัยหรือว่าหลวงปู่ยิ้มโชติปัญโยครับเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์โนนกู่รุ่นเจริญพรโดยที่มีพระเกจิชื่อดังจากทั่วภาคอีสานเลยนะครับก็อย่างเช่นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพศรีสะอาดอำเภอเมืองกาฬสินธุ์หลวงพ่อไฉนจันทสาโรครับวัดสังขปรีชาอำเภอบ้านฝาง หลวงปู่สมจิตอภิวันโนวัดป่าบ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นพระครูประภากรพิสิทธิ์วิทยาคมครับวัดหนองปรือโป่งจังหวัดนครราชสีมาร่วมพิธีนะครับส่วนในพิธีนะครับก็มีทางด้านนายพันเทพเสาโกศลครับปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญครับและก็มีนางทิติรัตน์อุดมวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มและก็ลูกศิษย์ลูกหาร่วมพิธีกันพร้อมเพรียงครับ
เนื่องจากว่าทุกปีนะคะจะมีพระเถระพระสงฆ์มาจำวัดจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นประจำนะคะก็จะทำให้สำนักสงฆ์แห่งนี้ขาดสถานที่อาคารหรือว่าเรือนรับรองพระเถระที่เพียงพออีกทั้งนะคะหากว่ามีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ห้องน้ำที่นี่ก็ไม่เพียงพอค่ะแล้วก็มีสภาพที่เก่าชำรุดจึงต้องการสร้างห้องน้ำที่ถูกสุขอนามัยสามารถรองรับผู้ที่จะมากราบไหว้ได้อย่างพอเพียงจึงมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระครูวินัยทรชาญชัยหรือหลวงปู่ยิ้มโชติปัญโยรุ่นเจริญพรในครั้งนี้นะคะเพื่อ